มหัศจรรย์ น้ำในหูไม่เท่ากัน บ้านหมุน หายได้ด้วยสมุนไพรชนิดนี้นะคะ น้ำในหูไม่เท่ากัน บ้านหมุน อาการที่นอนแล้วเอียงไปมาเหมือนจะตกที่นอน มีสมุนไพรไทยรักษาได้ก็คือ ต้นน้ำนมราชสีห์ใช้ทั้งต้นชงดื่มรับรองหายค่ะ 1. ก็คือนำต้นน้ำนมราชสีห์ล้างให้สะอาดนะคะ 2. ตากแดดให้เหี่ยว เอามาตัดเป็นท่อนๆ 3. นำไปตากจนแห้ง 4. คั่วไฟจนเหลืองเป็นชาสำหรับชงน้ำ แล้วก็ทิ้งเก็บใส่ขวดแห้งๆไว้ หรือใส่กระป๋องปิดสนิท เก็บไว้ชงน้ำร้อนดื่ม 5. ถ้าคุณจะใช้ก็คือหยิบน้ำนมราชสีห์ใส่ถ้วยกระเบื้อง หรือกาประมาณ 1 ขยุ้มมือ หรือ 1 หยิบมือ ใส่น้ำร้อนดื่มต่างน้ำ คุณแม่อายุ 80 ปีมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน ชงให้ดื่ม 1 สัปดาห์ ดีขึ้นโดยไม่ต้องทานยาที่แพทย์ให้มาเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจสุขภาพเราสร้างได้